หลังจากที่เราได้ไปตะลุยล้างบางเข่นฆ่าพวกเรา Xenomorph ใน Alien Fireteam Elite เหมือนจะเคลียร์ มึงโอ้โหนึกว่าไม่มีแล้ว ผมนึกว่าไม่มีแล้วกระโดดใส่เฉยเลย
ว่าไงแต่เอง กูยังไม่ใช่ประตูมนุษย์ทำอ่ะ
โอ้ห้องซูเปอร์แมน
เฮ้ยมึงอีกแล้ว
เฮ้ย
หลบทัน ระเบิดตูมไปเลย ติดอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย
เอ้ยประตูมึงปิดน่าเกลียดนะ
เฮ้ย อ๋อถ้าเราถอยไหนถ้าเราถอยเกินป่ะ <laughs> รีมิกซ์
ไม่รัก
โอ้ยมัวแต่เล่น ช็อกดัน
โอ้ยเหี้ยระเบิด
เพื่ออะไรวะเนี่ย
หัวเสียงประตูเกมนี้เอ
เห็น้
ยเด็กเปรต
ระเบิดเสียหลักไป เสียงอะไรอ่ะ <laughs> นี่ไงแหม แหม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  ฉันน่ะเติบโตขึ้นแล้ว
เบื่อคนรู้ทัน
เอ้ย กดได้
มีกับระเบิดด้วย
ไม่ได้
ใครใส่การ์ด challenge อะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ ผมไม่ได้ใส่ใช่มาเลย
โอเค
โอ้ยเพื่อนเออ
เคลียร์ โอ้ยเฮียเอ้ยระวังไงล่ะ
มาจากข้างบน
ระวังกับระเบิดโย
โอเคหมด
นี่มันสภาพตูดผมหลังจากโดนอย่างต่อเนื่องนี่วะ ถึงทั้งผมและสหายจะเริ่มเจนประสบการณ์ในการรับมือ Xenomorph มากขนาดไหนแต่เรื่องความเนื้อหอมนี่เหมือนจะแก้ไม่ได้เลยอะ
มีท่าให้เอาหลังชนเอ้ยที่
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมึงกูอีกแล้ว
โอ้ยปล่อยเขาปล่อยเขา
ตก
แตก
มันมาอีกแล้วคุณ
โอ้ยโอ้ยช็อกแรบช็อกแรบแรบ
ไปเลยไป
โอ้ยมึงปล่อยมึงปล่อยไอ้พ่อนมพ่อนม
กูอันนี้ โอ้โหกูเป็นไข่วะเนี่ย กูเป็นไข่วะเนี่ย
พ่อพันธุ์จ๋าพ่อพันธุ์ กูจะยัดเยียดความเป็นเมียให้กับมึง
เอเลี่ยนโอซาก้า สงสัยว่าจะแต่งตัวหล่อไปซะหน่อยแล้วกลับฐานทัพกันไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมดีกว่าไปอัพอาวุธด้วยน่าจะดีนะ
ก็มีปืนมีอ๋อ EP ปืนหรือว่าค่าซ่อมแซมปืน
เฮ้ยมีท่าเต้นด้วย <laughs> อย่างน่ารัก เฮ้ยอยากได้หมวกคาวบอย ใส่อย่างเกเรปกติไม่เกเรก็โดนรุมขนาดนั้นน่ะ ข้าจะเผารังมันทิ้ง
โอ้โห โคตรไกลไกลนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วถ้าปรับ DPI เมาส์เพิ่มมันจะ หมุนหรือเปล่า มันหมุนหรือเปล่าเนี่ย
หมุนถ้าหมุน
โอ้อยู่ไหนวะ มาเป็นชาวร็อกกันเถอะ
ไอ้พวกผีไอ้พวกเอเลี่ยนเหี้ยออกไป
ถึงกับกระตุกอะ
โอ้ ไป
โอ้ ยานแม่งยานก็โคตรทนเลย เผาคาเคาน์เตอร์แม่งนี่ แน่แน่ เฮ้ยหยิบเลือดหยิบเลือด
ไม่อยาก
น่าจะลง เฮ้ย warrior มา warrior มา
โอ้ยวอลเลอร์วอลเลอร์
ระเบิดเสียหลักไปก่อน
โอ้ยมันบีบคอ
โอ้ยใจเย็นค่อยๆคุยกันใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผาอยู่เผาอยู่เฮ้ยรอด
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตรงนี้มี Spitter Spitter cover อยู่ ตายสลุก เฮ้ยเรารู้จักกันหรือเปล่า
เอ้ยเฮ้ย
ปุ้มเสียหลักไปดิ
ชัดเจนมากเป้าหมายชัดเจนมาก
เรามีวงเวียนให้เล่นเรามีวงเวียนให้เล่น
โอ้ยโอ้ย
เรามีวงเวียนให้เล่น
ตบป้อมอะ
ไม่ตบป้อมเหรอ
อย่ามาทางนี้เฮ้ย
เอ้ย สะเทือนไปดิ แวะเผาแวะเผา
วายวาย
ว้ายมีวงเวียนให้เล่นว้า ตายชัวร์
เรียบร้อย
เฮ้ยนี่วงเวียนออกแบบมาไว้เล่นกับ <laughs> ไว้สู้กับพวกเอเลี่ยน โคตรเท่
อย่าทำผม
เฮ้ยนั่นมันไม่สาวน้อยนี่หว่า
ตายยากตายเย็นเลย
เฮ้ยสาวน้อยมา
เอ้ย burn สาวน้อยดิ burn สาวน้อย เออ burn มัน
มาให้หมดมาให้หมดมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหตายพอดี
โอ้ยังไม่หมดเออ เฮ้ยเสียงนี่มันเสียงนี่มันเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เป้าหมายชัดเจน
กระแทกกระแทกกระแทก ไม่ได้เด็ก เอ๊ะเสียงนี่มัน
แม่สาวน้อยมา
สาวน้อย
กระเทือนไปก่อน
เบิร์นมันลูก
กระเทือนไปอีกที
เบิร์น
ไม่ให้มา
ลูกซองลูกซอง
ไม่ให้ไป
เอ้ยไม่เท่าไรไม่เท่าไร
มีประสบการณ์แล้วไม่ได้รับประทาน
เยาไป
ซ้ายนี่มีประเด็นไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี
ตุน
เคลียร์
ใสใส
ใส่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 โอทีแป้งโอ้โหใส่ใส่กูอีกแล้ว
ไอ้หลอด
สักมุมอ่ะ คุณไปซ้ายผมไปขวา
ได้เลย
ครับ
เคลียร์ไอ้เหี้ยเคลียร์ที่ไหน
แม่นเหลือเกิน
ดวงดี
โคตรยามใส่หมวก จากหัวเพื่อเหี้ยตกใจ
มุมนี้ผมว่ามี ผมเช็คซ้าย
ผมอยู่กลาง
ผมขวาเอง
ข้างหลัง
เฮ้ย
ข้างหลัง
เหี้ยนี่กูอยู่หลังสุดทำไมกูโดน
หมดยังหมดแล้วเหรอ
โอเคลิ ฮิวเลือกกัน
ทำอะไรกันเนี่ย อย่างชอบท่าอยู่
ให้กระสุน
เยี่ยม
เต็มกระสุน
เฮ้ย ตายอย่างเซ็กซี่อ่ะตัวนี้ นึกว่าถ่ายปกนิตยสาร
รีโหลด
เฮ้ยเสียง
เสียงนี่มัน
ตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มันปีนอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
กระตุก
เฮ้ยหล่นมาจากไหน
ตัวมัน
นายปีนอะไรวะเมื่อกี้
ไปเลย
ไม่มีด้วยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว
เราเลย อืออืออือ
ระเบิดสตัน
โอ้โอ้โอ้กด
เฮ้ยเฮ้ยแม่มาแม่มาแม่มา
สโลแม่ก่อน
แม่แม่
ไม่เท่าไหร่นี่แม่แล้วแม่นอนโคตรเท่เลย
แม่
เฮ้ยตัวนี้มา ดูแม่นอนเดี๋ยว
บนอากาศ
<laughs>
แม่เท่อยู่ โอ้ว้าว
โอ
ไม่ทำเป็นโล่ง้เฮ้ย
ย
โอ้ยไม่ได้แดกโอ้
โอ้ย
โหไอ้กูพูดจบหน่อยเฮ้ยเยี่ยมันให้เพื่อนมาหลอกก๊อกหนึ่งก่อนนี่ทุกคนให้ความสนนั่น
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ได้แดกไม่ได้แดกรอบนี้บอกของจริงไม่ได้แดกรอบไม่ได้แดกรอบนี้
ขนาดว่าสไลเยียมันยังจับเลย
ไอ้เหี้ยมา ไปปู มุกเดิมๆคิดว่าจะใช้ได้แหละ
ไม่เท่าไร
มาอีกไหมเนี่ย
ปืนรอละ
เสียงลำไร เฮ้ยเฮ้ยขนาดกูกระโดดหลบแล้วนะเนี่ย นี่ขนาดว่ากูเห็นมึงแล้วนะ จ้าเอ๋มาเอาของเลยไอ้สัตว์
เยี่ยม โอ้ยอย่ามาข่วนตูดดิ
วิ่งเหมือนรู้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยตัวเชี่ยนั่นที่ว่า
เฮ้ยเฮีย กี้ ขยะขยง
เพื่อนมึงเกือบต้อง
อีแหวะ
เฮ้ยมีไข่ด้วยอ่ะไข่เต็มไปหมดเลย
มันมีตัวอ่อนด้วยนะในไข่มันมีตัวอ่อนด้วยนะเมื่อกี้กูเห็นมันออกมา
ไม่เชื่อ เฮ้ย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 มีจริงด้วยมีจริงด้วย
โหงเป็นรู
เราต้องทำแบบสงสัยไปในหนังเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยมะ
กันนะกันเลยเหรอครับ
ครับผม
นี่ตรงไหนดีวะเฮ้ยตรงนี้แล้วกัน เข้าในนี้
เฮ้ยตัวเชียนโอ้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 ช่วยช่วย
โอ้ ยโอ้ยอย่ากัดอย่าแดกกูอย่าแดกกู
โดนกันทั่วหน้าเลย
กันหน่อย โอเคเปิดละ มาได้เลย
เดี๋ยว มาอย่างเยอะ โอ้ยยังไม่หมดอีกเลย ตัวระเบิดอีกแล้วโอ้ย แตกใส่หน้า เฮ้ยเสียง
เสียงอะไร
ไหน
ไม่แม่เสาน้อยแม่เสา
โอ้โหเอ้ยไอ้เหี้ย
สตันแล้ว
น้อย
เอ้ยหลังไอ้เหี้ย
เผาแม่ง
อุ้ยอุ้ยกูล้ม เกือบ
สไลด์โคตรเท่ เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้เอ้ย ทำเลตรงนี้ดีจริงเข้าได้ทางเดียว
นี่
Warrior ahead มาแล้วมาแล้ว
Come on man
เฮ้ยมันรู้จักอ้อมมันรู้จักอ้อม คิดว่าจะเข้ามาถึงแหละเอ๊ะ คิดว่าจะเข้ามาถึงแหละเฮ้ยเดี๋ยว
Warrior stop
ลงไฟเผา
ไม่รอดไม่รอด
พวกเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วสหาย
เนี่ย เตียงอะไร
เวฟนี่มันมากันเยอะจังเลย
หมด
ไม่หมดสักที
ใช่
What the fuck
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
แกเป็นใครแกเป็นใครแกเป็น
ไอตัวเชี่ยนั้นนี่ เอาไปก่อนเลย
แกเป็นใครแกเป็นใคร
เอ้า ตายไวเลย
เฮ้ยมันใช้เวทมนต์ไว้
เวทมนต์บัก
สโลแล้วเบลอสโลแล้วเบลอ
มาเยอะแค่ไหนแกก็เข้ามาไม่ได้เพราะมันเป็นข้อขวด
ไปบอสมา
เสียงนี้ไม่ดี
มาแล้วสินะ เฮ้ยนั่น
เออนู่น
missile ไปก่อน stun
เออช็อตไป
ระเบิด stun อีกทีไม่เข้า
อืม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 
ไม่ถึงตัวบอกเลย
<laughs>
โค้งแม่น What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย เฮียอะไร
ทำอะไรกัน
ฉันอย่างชอบเกมนี้เลย
หมับให้
เอ้ย อุ้ยเสียง
รูนี้ฉันไม่ไว้ใจเลย
เสียงแน่นจัง
spoil แล้วว่าเราจะเจออะไรข้างหน้า
ขึ้นลิฟต์กันเถอะ
เตรียมพร้อมเลย อ่ะ เอาด่านเขีย
แม่งหลอก
โธ่